สาวเมืองกรุง ไปทำบุญวันเกิดที่วัดขอโชคไอ้ไข่จุดประทัดเลขหล่นชัดเห็นตรงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พนักงานบริษัทนะคะจากเมืองกรุงนะคะ เดินทางไปจุดประทัดทำบุญวันเกิดที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ขอโชคไอ้ไข่ไม่ผิดหวังนะคะ ได้เลขเด็ดกลับไปลุ้นนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม มีชาวบ้าน คอหวยเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดกันอย่างคึกคักนะคะ โดยเฉพาะจุดไอ้ไข่สามนครนะคะ เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคเดินทางกันอย่างต่อเนื่องนะคะ มาขอโชคขอลาภนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวรุ้งฟ้านะคะ อายุ สามสิบเก้า ปีบอกว่า ทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะคะ ได้มาขอโชคขอลาภพร้อมครอบครัว โดยจุดประทัดให้ไอ้ไข่สามนคร หนึ่งหมื่นนัดนะคะ เพื่อเอาเลขหางประทัดไปเสี่ยงโชคนะคะ และยังอธิษฐานในเรื่องการงานการเงินด้วยประกอบกับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของเธอด้วยนะคะ เธอจึงมาขอพรหวังถูกรางวัลจะได้เงินไปหมุนเวียนเป็นของขวัญวันเกิด เธอบอกอย่างนี้นะคะ เธอบอกว่าเธอนับถือไอ้ไข่มากๆ ไปขอพรกับไอ้ไข่หลายที่ส่วนใหญ่ก็จะประสบผลสำเร็จตามที่ขอนะคะ และยังเคยได้โชค ได้ลาภจากการถูกหางประทัดหลายครั้งนะคะ เธอไปจุดประทัดแล้วก็เอาเลขหางประทัดไปลุ้นนะคะ ปรากฏว่าถูกหลายครั้งนะคะ ครั้งนี้เธอเลยมาขอไอ้ไข่สามนครที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ เธอจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดนะคะ เลขหางประทัดปลิวหล่นมาคือ ห้าแปด กับ เจ็ดสี่สอง นะคะ ห้าแปด กับ เจ็ดสี่สอง นะคะ เธอโชว์ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก่อนที่จะกลับเธอยกมือทุ่มหัวบอกกล่าวไอ้ไข่สามนครว่า หากได้โชคหรือเรื่องการเรื่องงาน ก็จะกลับมาแก้บนด้วยการ ถวายเงินให้กับหลวงพ่อแป๊บเพื่อไปซื้อที่ดินเพิ่มให้กับทางวัดสว่างอารมณ์อีกด้วยนะคะ เธอบอกอย่างนี้นะคะ ถ้าถูกก็ถวายเงินเพิ่มนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้เฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ